ระบบ Fix Speed คืออะไรแอร์ตัวไหนเป็นแอร์แบบ Fix Speed นะครับให้ดูที่ไฟด้าน line นะ Temp Sensor นะครับจะส่งสัญญาณมาที่ ซี พี ยู สองเนี่ยวันนี้ผมจะมาลงลึกเรื่องระบบไฟฟ้าของระบบแอร์บ้านกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนครับระบบของแอร์บ้านเนี่ยมีกี่ชนิดนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าแอร์บ้านของเราทุกวันนี้จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันนะครับสองแบบก็คือแบบแรกก็คือที่เราเรียกติดปากกันว่า Inverter นะครับและแบบที่สองนะครับเป็น Fix Speed นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะขออธิบายให้ฟังเกี่ยวกับระบบ Fix Speed กันก่อนนะครับระบบ Fix Speed คืออะไรก็คือระบบแอร์ที่ใช้หลักการตัดและต่อหรือ on off นะครับซึ่งจะอธิบายเข้าใจก็คือต่อเพื่อให้ระบบทำงานนะครับและตัดหากอุณหภูมิถึงค่าที่ต้องการนะครับต่อมาเรามาดูข้อสังเกตนะครับว่าแอร์ตัวไหนเป็นแอร์แบบ Fix Speed นะครับข้อแรกนะครับการทำงานของ Compressor และตัวพัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยครับจะมีการทำงานก็คือตัดและต่อเมื่อเวลามันทำงานนะครับสองก็คือมี capacitor นะครับตัวใหญ่ๆ เอาไว้สตาร์ทพัดลมคอยล์ร้อนหรือตัว Compressor นะครับซึ่งจะโยนติดตั้งอยู่ที่คอยล์ร้อนด้านนอกนะครับแล้วก็ สาม มันจะมี magnetic หรือ relay นะครับเพื่อใช้ในการตัดต่อระบบของคอยล์ร้อนนะครับสี่นะครับบอร์ดการทำงานเนี่ยจะมีเฉพาะในตัวคอยล์เย็นเท่านั้นนะครับด้านนอกจะไม่มีแผงวงจรอะไรควบคุมนะครับไปต่อครับต่อมาเราไปดูหลักการทำงานนะครับเราจะเข้าไปลงลึกหลักการทำงานของแอร์แบบ Fix Speed กันนะครับโดยวงจรของการทำงานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกจะอยู่ในส่วนของคอยล์เย็นนะครับตัวที่สองเนี่ยครับจะอยู่ในส่วนของคอยล์ร้อนนะครับเริ่มแรกเนี่ยถ้าเกิดเราจะไล่วงจรของตัววงจรแบบ Fix Speed เนี่ยให้ดูที่ไฟด้านลายนะครับจะเข้ามาเลี้ยงตัวบอร์ดคอยล์เย็นโดยผ่านฟิวส์และวาริสเตอร์เข้ามานะครับและทำการเปลี่ยนไฟเนี่ยให้กลายเป็นกระแสตรงนะครับที่ สามร้อยสิบ โวลต์เพื่อนำไปใช้ในวงจร switching นะครับและหลังจากนั้นตัววงจร switching เนี่ยก็จะ supply ไฟให้ตัววงจร regulator นะครับเพื่อไปเปลี่ยนไฟให้กลายเป็น สอง โวลต์และ ห้า โวลต์เพื่อไปเลี้ยงภาคควบคุมให้สามารถใช้งานได้ครับโดยหลังจากภาคควบคุมเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นปกตินะครับ ซี พี ยู นะครับจะทำการสั่งงานตัว outdoor relay นะครับเพื่อทำการให้ Compressor เนี่ยและพัดลมคอยล์ร้อนเนี่ยในส่วนของคอยล์ร้อนด้านนอกเนี่ยทำงานนะครับและหลังจาก Compressor และคอยล์ร้อนทำงานไปนะครับเมื่ออุณหภูมิในห้องเราเนี่ยถึงตัว temp ที่เราต้องการนะครับตัว room temp sensor นะครับจะส่งสัญญาณมาที่ ซี พี ยู และ ซี พี ยู ก็จะสั่งตัดให้ outdoor unit relay นะครับหยุดทำงาน ซึ่งจะส่งผลให้ Compressor และพัดลมคอยล์ร้อนหยุดทำงานนะครับซึ่งหลักการทำงานเนี่ยจะวน loop แบบนี้นะครับตลอดหากระบบของเราเนี่ยทำงานได้ปกตินะครับหลักการไล่ไฟของวงจรแบบ fixed speed นะครับคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับแต่ในวงจรนี้ยังมีรายละเอียดที่ลึกๆมากกว่านั้นนะครับมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคควบคุมมอเตอร์คอยล์เย็นภาครีโมทคอนโทรลหรือวงจรสตาร์ทของ capacitor หรือที่เพื่อนๆคุ้นกันที่เคยได้ยินว่าวงจร เอส ซี อาร์ นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาเล่าต่อให้ฟังคลิปหน้านะครับส่วนวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ